คุณคิดว่าภายใน หนึ่งร้อย วินาที คุณจะทำอะไรได้บ้าง อย่าทำเป็นเล่นไปใน หนึ่งร้อย วินาที จะช่วยสานฝันและเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเงินล้าน เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีธนาคารออมสิน เราสร้างโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ให้กับคนรุ่นใหม่ ด้วยรางวัลมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กับโครงการการประกวดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน เพียงคุณอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี มีแนวคิดธุรกิจที่สร้างสรรค์ เขียนไอเดียของคุณลงกระดาษ เอ สี่ หนึ่งหน้า พร้อมคลิปวิดีโอความยาว หนึ่งร้อย วินาที แต่ไม่เกิน สาม นาที หนึ่งร้อย วินาทีนี้อาจเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจับตามอง ห้ามพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณมาเป็นเงินล้าน พร้อมดูงานต่างประเทศกับธนาคารออมสิน โอกาสดีๆ ที่จะให้คุณได้นำเสนอไอเดียต่อสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจชั้นนำของเมืองไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอกชัย อภิศักดิ์กุล รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พสูตร เตชะรินทร์ คุณดนัย จันเจ้าฉาย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ดี ซี Consultant and Marketing Communication จำกัด ดรณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้แทนกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม คุณบุญเจือวงเกษม ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาผู้ประกอบการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ผู้แทนจากธนาคารออมสิน คุณชัยธวัฒน์ เสาวพล กรรมการความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ธนาคารออมสิน คุณไพบูลย์ บีลันทโอวาท กรรมการความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ธนาคารออมสิน โอกาสดีๆ ที่จะได้ลงสนามธุรกิจอย่างมืออาชีพ เพราะประสบการณ์จริงไม่มีใครสอนคุณได้ ความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เพราะเราเชื่อว่าทุกความคิดเป็นจริงได้ ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน หนึ่งร้อย ปีธนาคารออมสิน ร้อยใจรับใช้ประชาชน